ที่สองตกเป็นของ ซัมซุงอตา
อะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ซัมซุงอตา อ่านว่าอะไรอ่ะ
อัมซอง
อัมซงอตา เหตุเกิดจากเมื่อคืนนี้นะคะหนุ่มวอนี่นะคะ
อืม
เขาไปโพสต์รูปเท่ๆลงในไอจีหนุ่มหยิ่นเขาก็มาเมนว่าเทนนิส ซึ่งมันเป็นเขาไปดูหนังมาถูกต้องมะ ถูกป่ะหรือเป็นรูปปกติ
เป็นรูปเฉยๆรูปปกติเฉย
แล้วเทนนิสใช่ไหม
แล้วก็ไปเมนว่าที่
เสร็จแล้วเนี่ย เธอ เขาก็ มาเม้นต่ออีกว่า ซัมซุง แปลว่าอะไรอ่ะ
คือหยินน่ะไปเม้นในรูปของน้องวอ
เออ
เออ
แล้วมองก็ตอบ
นะคะว่าเทเน็ตแล้ววอเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับว่า อัมซงอโด
คือเอาตรงๆนะมันก็เป็นปริศนาเหมือนกันนะ
เจ้เมื่อกี้บอกถอด square root ได้เป็นไง
ฉันไปถอด square root แล้วให้ทีมงานไปสืบมาในเวลา2 นาทีแล้ว
อืม
มันแปลว่าต้องซ้ำ
เฮ้ย
มันใช่ไหมต้องซ้ำมะ
มันเรียงใหม่เหรอ
มันเป็นงานแก้ไขปริศนาฉันจ้ะแฟนๆหยิ่นวอร์คะ หนูสรุปว่าต้องซ้ำมันจริงหรือเปล่าไหนเล่าให้เจ๊ฟังซิเพราะว่าซัมซุงเนี่ย ทรงซ้ำเนี่ย คือมีสระอำใช่ไหมแล้วก็สระอา
แต่เนี่ยน้องคิดว่า
ต้องซ้ำ
เป็น น้องคิดว่าวอเนี่ยเขา
เห็นไหมต้องซ้ำจริงด้วย
น้องคิดว่าวอเขาจะชวนหยินไปกินซงเป็ดพะโล้ ที่หัวหินเออไม่ใช่หัวหินเขาเรียกอะไรนะวังหิน
แต่ถ้าเกิดเขาอ่ะแต่ถ้าเขาจะต้องซ้ำเขาไปซ้ำอะไรกันน่ะ
ซ้ำดูเทเน็ตซ้ำ
หนังเหรอ
อืม
ไปดูหนังด้วยกันเหรอ
เทเน็ต
ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารัก
ซัมมาส่ง เอามึงลองสิกูซัมมาส่งนะต่อ
เนยฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอก
ซัมมาส่ง
จะไม่บอกเธอว่ารักไม่บอกเธอไม่ต้องมึงวะวะแวไม่ต้องเล
ซัมมาส่ง ต้องซ้ำต้องซ้ำ
ย
เห็นไหมถูกไหม กูก็ทำทุกอย่างจริงๆนะตื่นเช้าๆมาเนี่ยเอาตรงๆมา นี่ขอโทษนะรายการจ้างกูเท่าไหร่กูถามหน่อย
เออ เออเออมันคือ
มันแปลว่าต้องซ้ำค่ะเราไปไขปริศนามาแล้วมันแปลว่าต้องซ้ำนะจ๊ะ
มันพิมพ์ถอยหลังไงอย่างเงี้ย
คาดว่าสองหนุ่มคงไปดูหนังด้วยกันมาแน่ๆเลย